แล้วก็อด
สวัสดีครับ นี่ก็ได้เวลาออกมายามเบ็ดแล้วเนาะ 2 ทุ่มครึ่งพอดี มาลุ้นนำกันครับ ว่ามันสิหมานบ่หมานเนาะ จักมันสิได้น้อย มันสิได้หลายก็บ่ฮู้หรอก ก็ลองมาใส่เบิ่ง บ่ได้ใส่จักเทื่อ เหยื่อปลาเข็งว่ามันสิถืกบ่ถืกเนาะ ว่ามันสิหมานบ่หมาน มาลุ้นนำกันครับ ว่ามันสิหมานบ่ โอ้โห มาหลังแรกเหยื่อก็หมดเลยครับ หาย แต่บ่เห็นโตปลา ปลาเข็งกินปลาเข็งบ่นะ บ่เห็นโตปลาครับ เอาถือได้บ่นะ เดี๋ยวมาลุ้นยามมันนะกัน นี่เนาะ หลังแรกก็หมดเหยื่อเลยครับ คือบ่เห็นโตปลาเนาะ ครับ อุตส่าห์เอาปลาน้อยมาแลกปลาใหญ่ บ่ได้ยินเสียงดีดเลยเว้ย โอ้ ให้มันหลุดไปตรงนี้ได้เนี่ย นี่ครับ วิธีการเสียบเนาะ ตามพี่ชายเพิ่นบอก เสียบหลังมัน เพิ่นว่า โอ้ เสียบหลังปลา บ่แม่นเสียบหลังมันนี่เหรอ เสียบหลังปลาเนาะ บ่ได้เสียบหลังมัน แม่นบ่ ฮะ เย็นดีๆ แม่นบ่ หรือไม่ ไม่